รวม Rolex ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ดี Oyster Perpetual สองเจ็ดเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เรือนนี้เป็นรุ่นพิเศษมาพร้อมหน้าปัดรูปแบบล่าสุดที่มีชื่อว่า Celebration มาในขนาด สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้วยความที่มีสีฟ้า turquoise มาเป็นสีพื้นหลัง และมี bubble หลากสีเพิ่มเข้ามา จึงทำให้เรือนนี้สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิง Datejust หนึ่งเจ็ดแปดสามสี่สี่ Dark Purple Roman Dial เรือนนี้มาพร้อมกับหน้าปัด สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร สีม่วงเข้ม เลขโรมันบริเวณ หก นาฬิกาประดับไปด้วยเพชร เข้ากันกับสาย Jubilee ที่เพิ่มความ luxury เข้าไปอีก ด้วยความที่เรียบง่ายและแฝงไปด้วยเสน่ห์แบบนี้ จึงทำให้เรือนนี้น่าสนใจมากๆ Day-Date หนึ่งแปดศูนย์สาม เรือนนี้มีความพิเศษมากๆ ที่หน้าปัด red veined หลากเพชร มาพร้อมสายนาฬิกาทองคำแบบ สิบแปด กะรัตทำให้ตัวเรือนนั้นดูวินเทจและสวยงามมาก เป็นอีกรุ่นที่สวมใส่ได้หลายโอกาส สวยสะดุดตาสุดๆ หนุ่มสาวคนไหนที่ชอบสไตล์วินเทจต้องจัดเรือนนี้ Datejust หนึ่งหกศูนย์หนึ่งสาม หน้าปัด สามสิบหก มิลลิเมตร มาพร้อมลาย champagne rain สุดคลาสสิก ลายล้อมไปด้วยเพชรและสายนาฬิกา Jubilee แบบ two-tone เรือนนี้ให้ความรู้สึก luxury มากๆ เป็นเรือนคลาสสิกที่สามารถสวมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลย ปิดท้ายด้วย Day-Date หนึ่งแปดศูนย์สี่แปด เรือนนี้ขนาดหน้าปัด สามสิบหก มิลลิเมตร หน้าปัด red veined เล่นแสงมาก ลายล้อมด้วยเพชร ดีไซน์นี้หายากมากๆแล้ว ใครที่กำลังตามหาเรือนสวยๆ ใส่ได้ทั้งชายและหญิง ถือเป็นอีกเรือนที่น่าสนใจมากๆ